สวัสดีครับผมบอมบี AKA B Ghost และเราอยู่กับเหลี่ยมจังอีกแล้วนะ ซึ่งวันนี้เราจะมา บอกไข่ลับทั้งหมดในเกม Anime Punching Simulator นะ แต่ว่าถ้าเกิดบอกผิดพลาดหรือไม่ได้บอกตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะพี่ก็ไม่ค่อยจะแม่นสักเท่าไหร่นะ โอเคเราไปดูไข่ลับอันที่หนึ่งเลยดีกว่า นี่อยู่ที่ Pirate Island ซึ่งเราก็จะอยู่ด้านหลังของตึกสีแดงนี่ ตึกอาลองหรือเปล่า นี่เห็นไหมมันจะมีสถานที่ ปากกวนไปหนึ่งสองสามสี่ห้า
โจ้
ขึ้นทางนี้ป่ะขึ้นทางนี้ได้ นี่
ดึบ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 
มีต่อ ตรงนี้ แล้วก็โดดข้ามไปอีกหนึ่งสองสามสี่
ระดับพระเจ้า
ห้า <laughs> และไข่เห็นไหมจะอยู่ด้านบนน่ะทองทอง เดี๋ยวต้องหาทางขึ้นก่อนรู้สึกจะขึ้นทางนี้นะแต่จำไม่ผิดเอ้ย โทษทีนะพี่ปากกลัวกากไปหน่อยนะน้องๆ โอ เค โอ้
<laughs> หัวติดตู้อยู่ด้วย
นี่แหละ นี่เห็นไหมนี่เราก็ได้แล้ว ซึ่งก็จะเป็น S นะจ๊ะ ผลเมละในราคา10 10,000 เจมโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูอันที่สองกันเลยดีกว่า โอเค แล้วตอนนี้เราก็จะไปหาไข่ใบที่สองกันนะ ก็คือมันจะอยู่ที่ด่านสลามนะ พ้นจากแคมป์มานิดนึง โอเค โอ้ซึ่งบอกเลยว่า มันได้อยู่บนเรือเรานั่นเอง นี่ไง ตี นี่
ว้าว
ว้าว แคปรูปแบบ
อยู่ตรงที่ ขับเรือนี่
แคปรูปไปทำปก <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูไข่ใบอื่นกันต่อเลย โอเคครับ ไข่ใบถัดไปนั้นอยู่ที่ จูจูสึ ไอแลนด์นี้ไม่รู้ว่าเป็นนารูโตะหรือเปล่า นารูโตะหรืออะไร ดูเช็คแป๊บ อ๋อ อันนี้ หมาเวทผนึกมารซึ่งมันจะอยู่ตรงไหนนะ
เว้ยพนึงมา
แถวๆนี้หรือเปล่า หรือข้ามไปอีก กันนะอ๋อนี่ไง
ตรงนี้
ในราคา 850M นะ หรือ850M เจมนะ ค่าเงินเจม โอเค เราไปดูไข่ใบถัดไปเลย โอเค เรามาดูไข่ใบถัดไปกันออกมา ซึ่งไข่นั้นจะอยู่ที่Soul Island นะ หรือว่าของเขาเรียกอะไรนะ บลีดเทพมรณะนะ ซึ่งเราก็ต้องหาทางที่มันร่องหนอยู่ เดี๋ยวขอหาแป๊บหนึ่ง แช่อยู่ไหนดี
นี่ตรงนี้มา
ตรงไหนวะโอ๊ต
ตรงหน้ากูเลย
อ๋อ นี่ไง นี่ไง มันจะเป็นรูปใจ
แนะนำว่าให้เปิด night mode นะจะมองเห็นง่ายขึ้น
ใช่ ใช่แล้วแหละ
เห็นทางไหมทุกคน
ไม่ครับ
บอมเอาชี้เมาส์
คูณมาไปยศ อ๋อในโหมดเปิดอย่างนี้นะ นี่กดไปที่ฟันเฟือง แล้วก็เลื่อนไปที่ด้านล่างจะเห็นเขาไหม ในโหมดเดินตรงไปเลยใช่ไหม พี่เหลี่ยมจัง นี่ โอเค ซึ่งมันก็อยู่แถวนี้แหละ
อยู่นี่
อยู่นี่อ่ะ นี่ ยังโอ้โหมีหลายตัวว่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูตัว ไข่ถัดไปเลยดีกว่าไข่ถัดไปใช่แล้วเป็นไข่ของเมืองโจโจ้หรือว่าสถานที่ ฟาร์ม เขาเรียกมอริโอแล้วก็สถานที่ไปโลก2เนี่ย New World ใช่ไป New World ซึ่งมันก็จะ อยู่ตรงนี้โดยการวิ่งตรงไปเลยซัดยาวไปปุ๊บเห็นตัวไอกด teleport เข้ามา teleport เข้ามาวิ่งวิ่งวิ่งออกขวานิดนึงอยู่ตรงหน้าต่างตรงนี้ไม่ใช่อีกบันนี่ นี่ <laughs> เมื่อจะขายธนูแซนใน500 ทีเกมนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดู ไข่ใบถัดไปเลย โอเคไข่ใบถัดไปนั้นจะอยู่ที่ ไททัน ซึ่งไททันก็จะอยู่แถวๆตรงนั้นนะ มันไททัน AOT อยู่ถัดไปจากโจโจ้เลย ซึ่งก็มันจะให้เรา ปากวกแล้วซึ่งบอกเลยว่าพี่ยังปากวกกากสัตว์ เฮ้ยนี่ไงเห็นไหมใสๆ
ตามพี่เหลี่ยมมาเลย
โอเค ฮึบ ฮึบ
เอาไอ้กูโดดข้ามขั้นมา
นี่ จี้เลย นี่ไงจี้สักกังฟูนี่ชาชาป่ะ นี่ 800K น้ำม่วงนั่นเอง โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูไข่ใบถัดไปกันเลยดีกว่า ชึบชึบชึบโดดไปโดดไป เพิ่ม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  ก็ไข่ถัดไปอยู่ที่ฮีโร่อะคาเดเมียนะซึ่งก็จะต้องกระโดดขึ้นไปตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ แล้วมันจะอยู่แถวๆตรงกลางเนี่ยนี่ไงจะเป็นเนกุ ร่างฟ้าตี โอเคซึ่งต่อไปก็จะเป็น hunter นะเป็นไข่ของเมือง hunter X hunter นั่นเอง ไป teleport ไป ปึ๊บเลื่อนลงมา อยู่ไหน hunter นี่ hunter มาแล้ว มันอยู่ตรงไหนแล้วนะโอ๊ตบอกเขาไปสิ
เอ็นอยู่ด้านบนท้องฟ้า
ใช่อยู่แล้วต้องท้องฟ้า
ถ้าเปิดได้หมดมันจะเห็นชัดเลย
ใช่แล้วล่ะ นี่ไงมันจ้าซะเหลือเกินเห็นไหม เห็นไหมทุกคน
น่าจะเห็นมั้ง
มันจ้าซะเหลือเกิน
ยังเป็นทางเดินอยู่
เราโดดไปโดดไป ฮึบ โอเคความยากมันอยู่ที่ขึ้นตรงนี้เลย เอ๊ะ ชน โอ้ยมันขึ้นยังไงวะเอาเป็นว่าสิ่งที่เห็นเมื่อกี้ลืมมันไปหมดนะจ้ะทุกคน โอเค
ชุบแล้วก็เดินขึ้นมา ตามมาจะได้
ฮึบ โดดไป
มีแล้วกระโดดชุบ
ฮึบฮึบนี่ไง hunter ร่าง โกรธนะจ๊ะ ฉากเราสู้กับแมวใช่ป่ะ ในราคา5 billion XC หรือน้ำม่วงไม่รู้อ่านไม่ออก
ปิโต้
งั้นเราเดี๋ยวเราไปขายใบสัตว์ไปกัน เลยวิ่งไป ในเหลี่ยมไปไหนแล้วไม่รู้ เมื่อกี้เรา
เนี่ยว่า SCR ไปแล้ว
อยู่ที่
ไปก็ Fairy Tail แล้ว
hunter ใช่ไหมเราต้องไป Fairy Tail ต่อ
อืม
ซึ่งบอกเลยว่าถ้า
อืม
<laughs> ไม่เป็นไร เฮ้ย นี่ ซึ่งมันจะอยู่ขอบขอบ นะจ๊ะ อยู่ขอบไหนวะโอ๊ต
อืม
เดี๋ยวเราต้องวิ่งเลาะขอบไป เพราะพี่ก็จำไม่ค่อยได้ พี่จำได้แค่ มันอยู่แถวๆขอบนั่นเองขอบขอบ นี่ไงเนี่ยเจอแล้วหนึ่งนี่เป็นเกรในราคา700เอ้ย70 billion อันนี้มีไข่กี่ฟองแล้วฟองเดียวใช่ไหมไข่แล้วหรือสองฟอง
ตรงเดียว
ฟองเดียวใช่ไหมโอเค ไปดูไข่ใบถัดไปกันเลยดีกว่าโจ โอเคไข่ใบถัดไปนั้นจะอยู่ที่เมือง
พันช์
วันพันแมน นะจ๊ะซึ่งเขาจะอยู่แอบอยู่ในซอกหลืบ แอบอยู่ที่ล่องตูดของเรานั่นเอง มาเราตรงมาแล้วเราออกซ้าย นี่แล้วก็ค่อยๆเข้าไป นี่ไง จะเป็นไซตามะที่หลบอยู่นะจ๊ะทุกคน โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปไข่ใบถัดไปกันเลย จะถับแป๊บ ในเอ่ยวันพัน
โคลเวอร์
cover มีด้วยเหรอ มีใช่ไหม
มี
นี่ใจ
ตามพี่เหลี่ยมมาเลย
นะเพราะอันนี้พี่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน ยิงไหม มามา
จำเอาแบบยาวๆ อันนี้ง่ายมากมันหลอกตาทุกคน
<laughs> มาชื่อ ชุบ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 
ไม่เชื่อ เห็นเนินนั่นไหม
ไม่เห็น
เออข้ามไปดิ
ไม่เห็น
<laughs> แต่คนหลอกตาก็โอ้ยชวนไมเคิลแจ็คสันนี่คือเดินบนน้ำมาเลย
ตี โอ้ โอ้ <laughs> เอาเมื่อกี้ถือว่าเห็นแล้วกันนะทุกคนนะ พี่พอดีพี่เดินเลยไปนิดนึง
เออระวังดีๆอะ
นี่ไงหลอกยิงไงโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปด่านถัดไปกันเลย นั่นก็คือ
ซอสอาร์ต
SAO ตีนะ SAO อยู่ตรงไหนนะคุณชายโอ
ให้เราหันไปทางเขาเรียกว่าอะไรลอยฟ้านะ
เกาะลอยฟ้าในภาคหนึ่งใช่ไหม
เขาเรียกอะไรสักอย่างเลยลืมไปแล้ว
เราไปช่วย อลิส ไหนชื่ออลิสตัว
หืม
ไม่ใช่ไอ้เชี่ยกูมั่วชื่อ <laughs> นายเอกไม่ได้ชื่ออลิสอลิสมันผมทองใช่ไหม AI ในเกม นี่ไงอยู่ตามขอบ
ทำขอบ ขอบไหนสักขอบหนึ่งอันนึงพี่ก็จำไม่ได้น่าจะขอบฝั่งนี้ไหมวะ
ไม่รู้ว่ากูอ้อม
ไอ้พี่จำไม่ได้แต่มันอยู่ซีกเนี่ย
ไป
นี่
โอ้อยู่นี่ กำลังวิ่งกลับไปน้องชาย เอ้ยใช่พี่นึกออกแล้วพี่ชื่ออะไรชื่ออาซึนะ <laughs> อาริสมันอีกตัวนึง
เราหันไปทางหอคอยนี่ใช่ป่ะแล้วก็ไต่ขวามา
เออ
เหลี่ยมนี่เลย
จะเจอคิริตูหนึ่งตัวนะจ๊ะ
เหลี่ยมขวาของหอคอยที่ลอยฟ้า
โอเคไปเราไปอันถัดไปกันเลยซึ่งก็คือจะอยู่ในเรื่องพี่ก็จำไม่ได้เหมือนกันน่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการต่อสู้ในโรงเรียนและตอนนี้มันก็ออกทะเลไปแล้วที่สามารถอ่านได้ในเว็บตูนนั่นเองตอนแรกพอเราเข้ามาใช่ไหมแล้วก็ออกจากประตูนี่ไป ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันอยู่ไหนนะมันอยู่ทางไหนแล้ววะอ๋อทางนี้หรือเปล่า
ทางนี้
ทางไหนวะ
ตึกฟ้าใกล้ๆตึกขาว
<laughs> ทางนี้ <laughs> กูผิดทางทางนี้ทางนี้ใช่เขาย้ายโดนแอดมินย้ายไปตอน นี้ นี่นี่ไงเจอแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวเราไป ด่านของม็อบไซโค100ใช่ป่าวะ ชื่อถูกอันชื่ออันนี้ไม่ถูกไหม ก็ไม่ทราบเหมือนกันนี่ก็ take ที่3แล้วนะจ้ะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวพี่ก็จะพาไปหา ตัวไข่ลับ ของ อัปเดตล่าสุดนะซึ่งพี่เหลี่ยมเขาก็จะ mark ตัวไว้แล้วไอเหลี่ยมอยู่ไหนวะ ตรวจหาแป๊บ
อยู่นี่
อ๋อนี่ไงใช่อยู่ทางฝั่งตึกสีเหลือง อยู่หันซ้ายไปเลยหลังจากที่เรา วาร์ปมาขึ้นกระโดดขึ้นไปเลย
ยอดที่สูงที่สุดทางตึกเหลืองใช่แล้วล่ะ
ไปแล้ว นี่ไง ในราคา300 QD น้ำม่วงนั่นเอง โอเคนี่ก็เป็นไข่ฟองสุดท้ายแล้วนะทุกคนสำหรับวันนี้ ผมบอมบีและไอเหลี่ยมต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe เพราะตอนนี้เราจะถึง 1,000 sub แล้ว แล้วก็อย่าลืมไปกด
โอ้ย
sub ช่องเหลี่ยมจังนะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ได้ ลิงก์
ใช่แล้วล่ะ
ใต้ description ไปละบ๊ายบายจุ๊บๆ
บ๊ายบาย